สกัดทองคำจาก IC เป็นใน 5 นาที นำ IC ลงไปในหม้อสแตนเลส ใช้กรดซัลฟิวริก ต้มจนพลาสติกละลายออกจนหมด เหลือแค่ไวน์ทองคำ ล้างทำความสะอาดชิ้นงานที่ติดสีดำออกให้หมด จนเหลือแค่ไวน์ทองคำ นำชิ้นงานไปกัดด้วยกรดไนตริก 68% กรองเอาชิ้นงานและไวน์ทองคำไปเข้าสู่กระบวนการ AR กรองน้ำ AR ประมาณ 2-3 รอบ เพื่อที่จะให้น้ำใสมากที่สุด ปรับกรดด้วยปุ๋ยยูเรีย 4600 ยี่ห้อไหนก็ได้ ตกตะกอนด้วย SMB ผสมน้ำร้อน น้ำ AR จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล นั่นแสดงว่า ทองคำได้ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ให้ตกตะกอน1คืน เทเอาตะกอนทองไปล้างด้วยน้ำร้อน 3-4 รอบ กรองเอาตะกอนทองคำ พร้อมเข้าสู่กระบวนการหลอม เสร็จสิ้นกระบวนการสกัดทองในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นการสกัดทองคำนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับผมมีคู่มือการสกัดทองคำมาแนะนำเพื่อนๆ3เล่มด้วยกันนะครับ มีงานกัดทองชุบหนานะครับ งานต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ แล้วก็งาน ลอกด้วยด่างนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับ เวลาสกัดทองคำไปแล้วเนี่ย เราสกัดไม่เห็นทองคำนะครับ มันเสียเวลานะครับ เสียความรู้สึกด้วยนะครับ แล้วก็เสียสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆนะ คู่มือเล่มนี้นะครับ จะเปลี่ยนให้เพื่อนๆสกัดทองคำเป็นได้ใน 1 วันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจคู่มือนะครับ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นะครับ ID Line 0949068094 นะครับ เป็น ID Line ของช่างเก่งเองนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม